สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีด้วยครับกับชัยชนะในครั้งนี้นะครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ก็ยังไม่ประทับใจตัวเองเท่าไหร่ครับว่าทำไม่ได้ตามที่คิดไว้
งั้นแผนที่เรามองหรือว่าเราเราตั้งไว้มันคืออะไรบ้างครับในไฟต์นี้
ก็แบบออกอาวุธที่รวดเร็วครับแต่ว่าวันนี้เรา คิดได้แต่ว่าทำไม่ได้ครับอาวุธช้าไปหมดเลยครับ
เออมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ไปพะวงกับนิ้วด้วยนิ้ว ยกแรงมันผิดรูปมันบิด
เอ้าเหรอไหนขอดูหน่อยครับดูครับ
มันบิดงอขึ้นมา
เอ้าเหรอหักไหม
ก็ต้องเอ็กซเรย์รอพรุ่งนี้
โดนอะไรครับน้อง
อ๋อ
โดนเตะครับจังหวะไม่ได้กำครับแล้วก็มันบิดไปเลย
ก่อนชกนี่เห็นนักชกไทยแพ้สามคนรวดเลยเนี่ยกดดันไหมกดดันไหม
ก็นิดหน่อยครับ
อืมแล้วตัวเราเองนี่ก็ก่อนหน้านี้ก็แพ้มาสองไฟต์แล้วเป็นไงครับไฟต์นี้เราตั้งความหวังอะไรกับมันไว้ขนาดไหนครับ
ก็แบบอยาก ชนะแจ้งเกิดให้ได้ครับแต่วันนี้ก็เริ่มดู ก็ยังเก่งๆเยอะมากเลยครับรู้ตัวรู้ตัวเองครับ
กับมูซาเยฟที่ต่อยกับเราอะฮะเป็นไงเขาหนักไหมอาวุธเขาหนักไหม
ครับ ก็หนักแต่วันนี้ก็ต่อยยังไม่ค่อยแม่นครับแล้วเราบล็อกบล็อกได้หมด
ยกแรกเราพี่เห็นนะฮะพี่เห็นเราเตะบริเวณท่อนแขนเขาบ่อยนี่เป็นแผนของเราไหมครับ
ใช่ก็เป็นแผนครับแต่ว่าก็ยังเราออกอาวุธได้น้อยช้ามาก
อืมคือตัวเราก็ยังคิดว่าออกได้น้อย
ใช่น่าจะทำได้ดีกว่านี้
และก็ช้า อ๋อน่าจะทำลายล้างได้ดีกว่านี้ว่าเนี่ยแต่พอหลังจากนั้นยกสองยกสามเป็นไงครับเขาหมัดเขาเป็นไงครับมันเบาลง
ใช่ใช่
มัน
ยกสองก็เริ่มยกสามเลยก็เริ่มเบาลงเบาลงโดนเราก็ไม่ค่อยสะเทือนแล้ว
ก็ อืมชัยชนะในครั้งนี้มันทำให้เรากลับมามีความมั่นใจมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็น่าจะมีความมั่นใจขึ้นมาก็นิดนึงครับก็ ก็ แต่ก็ยังไม่ค่อยตามที่แผนที่วางไว้
อืม ถ้าเป็นไปได้นี่ไฟต์หน้านี่อยากเจอใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ยังไม่ได้คิดอะไรไว้แล้วก็ก็อยากต่อยเรื่อยๆครับ
อืมกับคนที่เราเคยแพ้มาเนี่ยฮะอยากจะรีแมตช์หรือแก้มือไหมครับ
ใช่ใช่อยากอยากมากๆครับเพราะว่าสองไฟต์ที่ผ่านมาก็ต่อยเสร็จก็นอนไม่หลับ <laughs> หลายคืนครับ
อ๋อถึงขั้นนอนไม่หลับเลย
ใช่ครับ
อยาก
เสียดาย
ครับอยากเจอใครก่อนครับระหว่างฟาริยากับลีส
ได้เลยครับสองคนนี้ใครก็ได้ครับตอนนี้อยากจะรีแมตช์
อยากรีแมตช์มากๆเลยนะครับ อืมไม่ใช่
คิดว่า คิดว่าร่างกายตอนนี้พร้อมหรือยังครับน้อง
ตอนนี้ก็ ก็ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์จากที่ต่อยวันนี้นะครับมันดูยังน่าจะหยุดไปนานด้วยครับเพราะว่าการหายใจอะไรเงี้ยก็เหนื่อยนิดหนึ่ง
หมดไหมครับวันนี้
ก็หมดครับ
หมดยกไหน
ปลายยกสองครับก็เริ่มอาวุธเราเบาลงเขาก็เบาลงเนี่ยแต่เราก็เบาลงด้วย
แฟนมวยทางบ้านถามมาเยอะเลยว่าแข้งขวา
คือต่างคนต่างหมด
ช่วงยกหนึ่งยกสองเราเตะดีแล้วช่วงหลังๆทำไมไม่ไม่ไม่เตะแข้งขวาหายไปไหนครับ
มันจังหวะมันมันมันจะออกใจมันคิดแต่มันออกไม่ได้ครับ
อืมคิดได้แต่ทำไม่ได้
ใช่
ลูกเตะเขาเจ็บไหม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่า
แดงนะ
ช้ำช้ำ
ขอถามนิดนึงครับเราต่อยกับตะเภาแก้วนี่กี่รอบแล้ว
สี่รอบ
สี่รอบผลเป็นไงบ้าง
อ่าชนะสองแพ้สองครับ
โอ้โหครั้งที่ห้าก็ตัดสินเลย จะได้เจอกันไหมเนี่ย
<laughs> ว่าจะพอกันแค่สี่ไฟครับก็เป็นพี่น้องกันนะ
ไม่ไม่ไม่อยากเจอสี่คู่ดีกว่านะ
<laughs> ฉีกดีกว่า
เจออะไรยิสดีกว่า <laughs>
อะไรกันที่ตั้งเป้ายังไงบ้างครับน้องตอนนี้ครับ
ก็อยากจะเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆครับก็อยากขึ้นไปวันใหญ่อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเราเคยไปวันใหญ่กี่ไฟต์ครับ
ไฟเดียว
ไฟต์เดียว
ครับ
ตอนนี้ก็ตั้งเป้าไปทำฟอร์มให้ดีที่สุด
อ่า
ดีไปเรื่อยๆก็อยากจะเข้าวันใหญ่สักครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นไงผลงานโดยรวมวันนี้พอใจผลงานตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็วันนี้ไม่พอใจในผลงานตัวเองเลยครับก็ยังต่อย ไม่ได้ตามแผนที่วางเอาไว้ที่ซ้อมมารวมๆสามเดือนเนี่ยก็ทำได้ไม่ดีพอ
ตรงไหนเลยที่ที่ต้องกลับรีบไปทำการบ้านครับน้อง
ก็ยังดูพะวงหมัดนิดนึงครับแล้วก็ความรวดเร็วนี่หายไปเยอะมากเลยครับไฟนี้
แต่ก็กลับมาเรียกความมั่นใจให้ตัวเองได้นะ
ครับก็เป็นนี่ก็ดีขึ้นมานิดนึง
อ่ะสุดท้ายน้องอยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์เฟอร์รี่วันนี้หน่อย
ก็ขอบคุณทุกคนที่ รอติดตามเชียร์ครับวันนี้ก็ ต่อยยังทำผลงานได้ไม่ดีพอก็จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขครับไว้หน้าก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ